เรื่องกรณีเจ้าตั้มหมัดตรงจำได้ใช่ไหมล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่าที่ต่อยคนไปต่อยคนไปเนี่ยเจ็ดคนแล้วก็บางคนสลบสลบเนี่ยน่าจะประมาณสี่คนแล้วก็มีปากแตกหัวแตกเนี่ยนะฮะแต่คนที่หนักสุดเลยคือพี่สมชายซึ่งโคม่าเมื่อวานนี้หลายท่านคงจำได้เดี๋ยวเปิดภาพวันนี้ล่าสุดเลยนะฮะเพราะว่าเขามีการเบิกตัวออกมาเพื่อจะสอบปากคำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยระหว่างที่ตำรวจกำลังเบิกตัวในตั้มหมัดตรงเอาเปิดภาพสิครับนี่แล้วคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้เราบุกไปที่บ้านเดี๋ยวเตรียมภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้หน่อยนะเพราะว่าไปไปมาเขาน่าจะเหมือนกับ คือเขาอ้างว่าหูแว่ว
อืม
เขาบอกว่าเหตุการณ์ถ้าเทียบกับในคลิปมันมีหูแว่วเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะชกคนเพราะเขาบอกได้ยินเสียงบอกมึงเก่งจริงก็ออกมามึงเก่งจริงก็ออกมาในคลิป เขาก็เลยบอกว่ามันก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัว แต่เอาจริงตอนแรกเนี่ยอปพรผู้หญิงบอกโดนถีบหลังก่อนนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพวกผู้ชายเนี่ยซึ่งเป็นพี่ๆอายุเยอะแล้วเลยเข้ามาห้ามแต่มันบอกไม่ใช่เสียงท้าทายมึงเก่งก็ออกมาแล้วหลังจากนั้นเขาอ้างว่าเขาโดนชกก่อนเขาก็เลยไล่ชกเลยทีละคนซึ่งอย่าลืมว่าคุณยายบอกว่าเขาเป็นแชมป์นักมวยมาก่อน
อืม
ดังนั้นหมัดก็เลยหนักแต่วันนี้ตอนให้สัมภาษณ์ก็พูดคุยรู้เรื่องนะไหนลองฟังดูหน่อย
ค่ะ
ข้างในนะครับอยู่วัดนะครับ
เออเขาท้าพี่ว่าอะไร
ท้าว่าจะเก่งจริงออกมาดวลกับเขาครับ
เออ
ก็เลยออกไปครับ
อืมแล้วพี่ออกไปปุ๊บพี่ไปใส่เขามั่วเลยเหรอ
ไม่มั่วครับไม่น่ากันแล้วไม่มั่วครับพอแล้ว
ไม่มั่ว อ๋อแล้วคนคนไหนคนไหนที่มีเรื่องกับพี่อ่ะ
ก็อยู่ทั้งหมดงานนะครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งงาน
พี่จริงไหม
จริงครับ
อ้าวจะฆ่ายังไงอะครับ
จะฆ่ายังไงก็อยู่ที่ในงานนะครับ
แล้วพี่ไปเรียนแม่ไม้มวยไทยจากไหนทำไมพี่ชกเขาขนาดนั้น
ไม่ได้เรียนครับอยู่ในอยู่ในตัวครับ
เคยชกมวยปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับครับ
พี่วันนั้นพี่เอามีดไปด้วยปะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีไม่มีอาวุธ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ผู้ชมครับนี่ฮะแล้วมันจะมีอีกช่วงหนึ่งใช่ไหมตอนที่จะคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ตัวในตั้มหมัดตรงหรือนายวัชราวุธเขาจะต้องเอาตัวไปฝากขังเดี๋ยวขอฟังเสียงเขาอีกรอบหนึ่งเขาปฏิเสธว่าผมไม่ได้ใส่สนับมือนักข่าวก็ถามอีกต่อยมวยเป็นไหมเขาบอกว่าไม่เป็นนะฮะทั้งที่คุณยายเนี่ยเมื่อวานนี้เปิดใจกับเราว่ามันเป็นแชมป์ชกมวยมาก่อน
มีคนถามว่าเราตอนชกเขาน่ะ เราใส่กุญแจมือ เราใส่สนับมือไหมตั้ม ไม่ได้ใส่ใช่ไหม เราเป็นนักมวยหรือเปล่า เราต่อยมวยเป็นไหมตั้ม หรอ แต่ในคลิปดูเหมือนเราเราต่อยมวยเป็นนะตั้ม หรอ อยากจะฝากขอโทษสุดท้ายกับครอบครัวที่เขาได้รับบาดเจ็บไหมตั้ม ขอโทษเรารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปไหมตั้ม
ยอมรับผิดไหมตั้ม
มีอะไรอยากฝาก
ครับ คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้แล้วล่าสุดเนี่ยนะคือขนาดสอบปากคำเนี่ยตำรวจเขายังต้องสอบแบบ เอากรงกั้นเอาไว้เพราะกลัวเดี๋ยวมันหลอน
ใช่
เปิดวงจรปิดหน่อยใช่ไหมเห็นบอกว่าวันนี้จึงมามีภาพตอนที่เขาเมื่อวานนี้เราให้ดูแล้วรอบหนึ่งก็คือตอนที่
ค่ะ ค่ะ สอบปากคำ
เขาสอบปากคำก็คือต้องให้อยู่ในกรงและอันนี้คือตอนเอาตัวออกมาก่อนจะไปฝากขังซึ่งเขาก็ไม่ได้อาละวาดกับตำรวจนะฮะแล้วก็วันนี้เองคุณผู้ชมฮะคนที่น่าเห็นใจที่สุดเนี่ยเขาต่อยไปเจ็ดคนจริงๆเมื่อวานนี้จะมีเพจทั้งหมดเจ็ดคนที่บาดเจ็บเดี๋ยวทีมงานลองเอาขึ้นมาหน่อยนะแล้ววันนี้ทนายโนบิเนี่ยหรือกฤษดาโลหิตดีเขาไปเยี่ยมพี่คนหนึ่งก็คือพี่สมชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมชายฟองอ่อนคุณผู้ชมฮะแกโคม่าเห็นบอกว่าเรื่องนี้กันจอมพลังฝากมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกว่าต้องติดตามได้ไหมเออได้แล้วเอาขึ้นเพจหน่อยสิอยากให้คุณผู้ชมดูเพจสักนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ็ดคนนี้อาการเนี่ยหนักสุดคือพี่สมชายเห็นบอกถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจคือแกไปเลยแล้ววันนี้ทนายโนบิเนี่ยแกไปนั่งคุยกับรองผู้การจังหวัดสกลนครเพราะว่าวันนี้ญาติทั้งเจ็ดคนเนี่ยเดี๋ยวเปิดภาพคู่ขนานกันเลยนะครับเขาพาไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร <coughs> เขาเอาญาติทั้งเจ็ดคนเนี่ยเข้าใจว่าเขากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถูกทำร้ายแล้ววันนี้เห็นบอกว่าตอนแรกคุณผู้ชมฮะมีข่าวว่าญาติเนี่ยอาจจะขอให้ถอดเครื่องช่วยหายใจแต่ตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนใจแล้วนะเขาไม่ถอดเพราะถ้าสมมติญาติถอดเครื่องช่วยหายใจคดีจะเปลี่ยน
อืม
ผู้ต้องหาอาจจะสู้ได้ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายจนตายนี่
ค่ะ
ก็คุณปลดเครื่องช่วยหายใจเองดังนั้นญาติของพี่สมชายก็เลยจะไม่ถอดนะฮะ
ค่ะ
ก็รอจนกว่าสมองจะตายแล้วก็ต้องให้เขาจากไปเพราะวันนี้ก็อย่างที่บอกถ้าถอดคือแกไปแล้วแล้วเมื่อวานญาติไม่อยากทรมานแล้วแต่เหมือนกับนักกฎหมายก็เลยแนะนำว่าถ้าญาติถอดระวังผู้ต้องหาเขาสู้กลับในคดีว่าเขาไม่ได้ทำจนตายแต่ญาตินั่นแหละที่เลือกจะให้ลูกตัวเองตายดังนั้นก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับวันนี้เราได้ไปเจอกับทางด้านของคุณอุไรวรรณเป็นแม่ของสมชายอปพรที่โคม่าปรากฏว่าป้าอุไรวรรณเปิดใจกับเราบอกว่าได้ปรึกษากับหมอแล้วอยากจะถอดแล้วก็ให้ลูกสิ้นใจไปแต่ก็คุณป้าเนี่ยแกเซ็นเอกสารทั้งหมดแล้วนะฮะแล้วแกก็ยอมรับว่าลูกเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่อย่างน้อยๆวันนี้ท่านรองผู้การก็ดีทนายโนบิเขาก็ยืนยันว่าทั้งหมดเนี้ยเห็นบอกว่าเขาได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าสมมติพี่สมชายท่านเสียชีวิตข้อหาก็จะต้องเปลี่ยนฟังเสียงคุณป้าแม่ของพี่สมชายหน่อยครับ
ล่าสุดศพเซลล์สมองตายหมดแล้ว เพราะว่าเลือดไหลไม่หยุดเดี๋ยวนี้หยุดแล้วแต่มันหมอเขาพูดว่ามันจะไม่เป็น มันจะไม่มาหาเราแล้วมันไป ทางอื่นแล้วมันจะทำไม่ได้ ผ่าก็ไม่ได้ เพราะว่าเซลล์มันตายเซลล์สมองนะ มันจะไม่ดี
อ่ะกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ เหลืออย่างเดียวรอให้สมองตายเพราะว่าตอนนี้อาการพูดกันตามตรงก็คืออย่างที่ทนายโนบิบอกอะรอต้องให้เขาจากไปอย่างสงบ